สวัสดีครับ CHM ครับ หลายๆคนน่าจะอัพ iOS สิบสี่ ไปแล้วนะฮะ แต่เจอปัญหาหลังจากอัพ iOS สิบสี่ ก็คือ Siri ไม่เป็น Compact Design อย่างที่ Apple ได้โชว์ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กัน โอเคครับ วิธีแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะสำหรับ Compact Design ของ Siri ไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ผมฝากกด subscribe ช่องไว้หน่อยนะครับ อ่ะโอเค มาดูถึงวิธีการแก้เลยนะครับ ก็ unlock โทรศัพท์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ setting ของโทรศัพท์นะฮะ เลือกไปที่ general สไลด์ลงมาเราจะเจอคำว่า reset ให้เลือก reset นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มแรกเลยครับ reset all setting นะฮะ หมายถึงลบการตั้งค่าต่างๆนะครับ หลังจากกดก็มันจะขึ้นมาพร้อมให้เรากด password เครื่องนะครับ ก็ใส่ password เครื่องเข้าไป แล้วก็กดยืนยันทั้งสองครั้งนะครับ เมื่อหลังจากคุณกดยืนยัน เพียงเท่านี้โทรศัพท์ของคุณก็จะทำการ reset ตัวเอง เป็นค่าเริ่มต้นนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงข้อมูลต่างๆ ไม่ได้หายไป หลังจากนั้นพอคุณกลับเข้ามาโทรศัพท์ของคุณ Siri ของคุณก็จะกลายเป็นเวอร์ชันที่เป็น Compact Design นะครับ อย่างที่ผมได้โชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็หากใครคิดว่ามีประโยชน์หรืออะไรฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ